สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้สูตรมัดรวม4นอยนะครับผม วันนี้วันที่ 17 เดือน 7 ปี 65 หลังจากที่เมื่อวานนะครับ รัฐบาลไทยก็ เชฟหนุ่มแนวทางของเชฟหนุ่มไม่เข้านะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยก็มาตามฮานอยกันต่อครับผม ก่อนประชมของวันที่ 17 เราจะสรุปผลของวันที่ 16 กันก่อนนะครับว่าเชฟหนุ่มให้เข้าไหมมาดูกันนะครับผม รอบตัวเด่นที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่น 0 3 5 6 รอบเฉพาะกิจออก 4 2 6 กับ 7 5 2 6 6 2 7 5 ก่อนนะครับ 7 5 5 7 มานะครับผม 7 5 5 7 2 6 6 2 มาตัวกลับอีกแล้วนะครับผม เข้า2ชุดเลยครับ เฉพาะกิจ ส่วนรอบพิเศษ ออก8 4 8 กับ 9 8 ไม่มีครับผมตายตัวนี้ ตายสนิท 9 ไม่มี อันนี้ก็สนิททั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนรอบปกติ ออก 0 6 4 กับ 4 1 นะครับ 6 4 6 4 4 6 0 6 4 กับ 4 1 6 4 เชฟหนุ่มไม่น่าจะมีแต่ 6 5 6 4 ไม่มีมีแต่ 6 5 นะครับผม ไม่เข้านะครับผมตัวนี้ ส่วน 4 1 1 4 มีแต่ 0 4 ไม่เข้าครับ ส่วนรอบVIP ออก 9 6 6 กับ 09 เชฟหนุ่มมีแต่ 0 5 0 6 0 แล้วก็ 6 6 ตัวเบิ้ลนะครับ 09 ไม่มามาแต่ 0 ตัวเดียว สรุปตัวเด่นมาที่ 0 มา 3 ตาย 5 มา 6 มา วิ่งลูดที่ 3 ไม่เข้านะครับผมเมื่อวานเนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วิ่งลูดที่ 3 ไม่เข้า ก็สรุปเข้ากี่ชุดเนี่ย 1 2 3 ชุดนะครับผม ตรงนี้มันมาแค่ 6 2 เนาะ 6 4 ไม่เข้า น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ ส่วนชุด 3 ตัว 6 0 3 มันออก 0 6 4 ก็ผิดแต้มเดียวผิดจาก 3 เป็น 4 จับคู่แล้วจับคู่อีกมันมาไม่ถูกเนาะ 7 0 0 7 5 โอเคครับก็เข้าอยู่3ชุด1 2 3ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับยังไม่หลุดนะครับ ก็ตามต่อ ในสไตล์สูตรของเชฟหนุ่มนำโชคครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางแต่ก็ยังไม่หลุดเนาะสูตรนี้มาตามต่อของวันที่17กับวันหยุดนะครับผม วันที่17วันนี้คำนวณมาได้เด่นที่ วันนี้เด่นที่ ตัวแรกคือ เด่นที่2นะครับผม2 3 2 3 5แล้วก็9นะครับผม9มาอีกแล้ว9มาแทบทุกวันเลยนะสังเกตดู วิ่งลูด ที่3ครับผมวันนี้วิ่งลูดที่5นะครับผมวันนี้ วิ่งลูดที่5นะครับ วันนี้วิ่งลูดที่5ชุดจับชุด เด่น4ชุดก็จะเป็น2 4 2 5 2 6แล้วก็2 7นะครับผม ตามสูตรเลยนะครับ3ก็จะเป็น3 5เมื่อวานมาแล้วหวยรัฐบาลไทย3 6 3 7แล้วก็3 8นะครับ ส่วน5ก็จะเป็น5 7มาอีกแล้วเหรอ5 7 5 8 5 9แล้วก็5 5 7 5 8 5 9แล้วก็5 1นะครับผม ส่วน9ก็จะเป็น9 1 9 2 9 3แล้วก็9 4นะครับ คู่เบิ้ลวันนี้ก็จะเป็น 2 2 เมื่อวานเบิ้ลไปแล้ว 2 2 3 3 5 5 แล้วก็ 99 นะครับ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว จับไม่แตก ใกล้เฉียวไปเฉียวมาอีกแล้ว ขอให้แตกตรงๆครับวันนี้จัดไปที่ 5 2 7 3 3 1 5 แล้วก็ 9 5 8 ใครชอบชุดไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน วันนี้ คู่เด่นจัดไปที่คู่เน้น ใครว่าเยอะก็ดูผ่านได้นะครับ เชฟหนุ่มก็ตามสูตรให้นะครับ ลงแค่2คลิปนะครับ วันนี้จัดไปที่ 25 59 35 แล้วก็ 94 นะครับวันนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คู่เบิ้ลวันนี้จัดไปที่ 99 ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครที่เข้ามาดูใครที่ชื่นชอบเชฟหนุ่มนำโชคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครไม่ชอบสไตล์เชฟหนุ่มนำโชคก็ผ่านได้นะครับผม ก็ไม่ว่ากันเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ก็เป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุด จะให้ฟันให้ตัวเดียวเน้นๆ ตรงๆมันก็ยากครับ <laughs> บอกมันเป็นสูตรอย่างนี้เนาะโอเคครับเชฟหนุ่มก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เชฟหนุ่มนำโชคมาตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้เฮงๆปังๆกับวันหยุดนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ